ทำไมไม่เรียก
ทำไมวันนี้ออกมาทีหลังพี่เนี่ยนะต้องสองเนี่ย
บ้านไผ
บ้านอยู่ไกล ฮะ ทำไมพากันออกมาทีหลังเอาทำงานไอ้เมื่อไอ้จิโกเชื่อมสิน่ะ เชื่อมเหล็กไปใส่แล้วแล้วก็อีด
เมื่อกี้พี่ว่าอะไรนะ
ทำไมออกมาทีหลังพี่วันนี้
เอาพี่ออกมาก่อนพี่ยังไม่ทำงานเลย
บ้าพี่ทำแล้ว
ผมก็ทำซะเต่า
พี่มาตรวจงานพี่มาตรวจงาน
โอ้มันยัง
เอาไม่เชื่อถามพี่แอนเนี่ยผมทำแล้วนะพี่แอนเนาะ ผมทำแล้วนะเมื่อกี้เนาะ ไอ้ยกปองปูนจากตรงนี้ไปไว้ตรงโน้นอ่ะ
แล้วผมเตรียมเครื่องเชื่อมมาเมื่อกี้เห็นไหม
ไอ้มืดยังไม่ทำไปมึงทำ
นี่ทำเตรียมกล้องของมันอยู่
ไปเที่ยว
<laughs> มึงยังไม่ทำมึงยังไม่ทำ เครียดยัง
ว่างเรายังไม่เฮ็ดพ่อกับบ้าคือคนทีนี้ยาที่ว่าบนบ้านเฮ็ดกันไงมันว่า
บ่แม่นหยังดอกขี้ข้าน บ่ว่าเพิ่นบ่ให้เฮ็ดดอก
ไปว่าพ่อแล้ว
เอ้ยอย่าบ่อ้าง
เฮ้ยทีแรกเขาให้ บอกพี่ดำไปผสมปูนซิเขาบอกอยู่
บ่
เขาก็ออกไปสักพักหนึ่ง บอกว่าย่าชีบอกไม่ดำ
ขี้ข้านขี้ข้าน
บอกว่าได้ทางไงบ่เฮ็ดเนาะ
ไผบอกย่าอาชีเราบอกเองเสื้อไผบ่เสื้อเสื้อย่าอาชีเชื่อแม่นางหมอนกิ้วมึงอ่ะ
รู้นะ ก็บอกไปฟังว่า
โอ้
ไม่ได้มีดาวไม่ได้ล่ะ
ผู้ใหญ่พูดต้องฟังใช่ไหม
เออ
สู้นี่
จึงว่าไปดื้ออีก
แต่สำหรับผมอะผมรับหน้าที่แทนพี่เพราะว่าพี่ไม่อยู่ไงผมก็เลย
โอ้
ต้องอยู่คุมแทน
<laughs>
มันต้องมีตัวตายตัวแทน
โอ้ เดี๋ยวพี่รับเข้างานเนี่ยเป็นไอโอ้ยอะไรที่เหยียบข้อไว้ <laughs> พี่รับเข้าทำงานมา ตำแหน่งกรรมกรนะไม่ใช่ว่าเป็น
เอาก็หัวหน้าไม่อยู่เราก็ต้องมีตัวแทนหัวหน้าแล้ว
หัวหน้างาน
เอาเจ้าพากันนัดกันมา
นัดกันเลยก็โอ้
เอ๊ะเยี่ยม
<laughs>
บรรยากาศมันไหนใช่ป่ะ
FC งงเลยพี่หัวเราะเลยกัน
อะไรอยู่วะ
FC งงอ่ะ
แต่ละบ้านใกล้กันเลยกันกันใกล้แต่ในบ้าน
เพลงจริงวันนี้ใส่สีนี่นะ
ดีนะคนยึดถือกัน พี่โก้แล้วกองมันนั่นแหละ
โอ้ เห็นว่า
นั่น ก็ถ่ายนี่
กองทัพต้องเดินด้วยท้องนี่เนี่ยกองทัพพิการ
พิการบ่ กองทัพพิการเราเดินเลยท้อง
ไปก่อน คนนี้มีบุญวาสนามากได้กินไข่เปรี้ยวก็
กินไข่เปรี้ยว
ไม่แดงดูยังไง
ฮะ
ไม่แดงดูยัง
ลุงยังไงก็แซ่บ
ได้เปรี้ยวอยู่ไหนอะ มาแล้วยัง
ว่าแต่
ไอ้คิด
ไม่ยัง
ไอ้คนน้องมันเนี่ย
โอ้ยสูสิได้มีเวียกบ่
ตั้งแต่ไปมาเนี่ยผมยังไม่เห็นจะเกี่ยวเลย
โอ้ยย่านสุบ่มีได้ไอ้ได้เฮ็ด
เพราะเป็นบุญตาเนี่ย
บ่ได้ดอก เดี๋ยว
เจ้าอยู่ว่างผู้ไปทางแจกยาไป
โอ้สูนี่ไปหาแกล้งกับผู้เฒ่าล่ะ สูนิสัยบ่ดีเด็กน้อยมื้อนี้ เฮ้ยโทรมาแล้วเฮ้ยโทรมาแล้วเฮ้ย โทรศัพท์เราไม่ใช่เหรอ
รีบนะรีบนะ
รีบนะรีบนะ
ไม่ใช่ของผม
อ๋อของลุง <laughs>
ต้องติ๊งไหน บาย
อ้าวเครื่องโน้นเอาตายเอาแล้วโทรไม่รับเอาแล้วโดน
มานี่ดีแน่
ว่าไงว่าไง อ้าวมานี่โดนแน่
ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ต้องมานะ
เฮ้ยพี่ยังไม่รับเลย
<laughs> ยังไม่ได้รับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
แล้วโทรศัพท์ไปไหนเลย
ต้องมีแหละ
ไม่ใช่ไม่มี
ของลุง
ไม่รู้
ของลุงเครื่องนั้นน่ะเครื่องในกระเป๋าอะ
อ๋อ
เอาผลสุดท้ายลุงเฮ็ดเอง ป๊าด
ยังแปดอยู่เลย
ยังให้ได้ครบ8อยู่ดิ <laughs> เอาบ่ขึ้นทางเทิงบ่ ฮะ บ่ มื้อนี้ต้องได้มุงหลังคาได้มื้อนี้ บัดนี้มุงหลังคาแล้วก็สิพอนแขนๆได้บัดนี้ <laughs> มองนี่ละมองอายศติ๊งๆเนี่ยมันสิท่อนแขนๆเลยเด้อบัดนี้ ไหลลงนี่เบิดเลย
เอาสังกะสีไปผ้าหรือมูลน่ะทำ
โอ้ยล้างน้ำด่าเลยเหรอ
ผ้ารางน้ำมันย้อนจากหลังคานู่น
สุดท้ายได้ทำเองนะ
เออสุดท้ายได้เฮ็ดเองได้บ่บัดนี้ ไปเมื่อไปก้อยอิฐไหม ไปก้อยอิฐเตรียมตัวเตรียมตัว
ยังว่ายังบ่ครบแปดอยู่อ่ะ
โอ้ย
กว่าจะได้แต่ละแห่ง
สันฝันเซียมซี
กันเอง ไงวะ
อ่ะเมื่อยเมื่อยขดเมื่อยเลย เมื่อยเมื่อย
ไงวะ
เมื่อยเมื่อยเมื่อยโอ้เมื่อยหลายเมื่อยเลย
ดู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 เสื้อ เล็บเล็บรอยเล็บเล็บ
เสือก็ขาด
ได้ feel ได้ feel
งานก็ไม่เฮ็ดเสือก็ขาดโอ้ย
มาเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนี่พี่ดูนี่
น่าสงสัยเนี่ย
เสื้อขาดนะฮะอันนี้เป็นรอยเล็บนะผม รอยเล็บแม่นางเสือ แม่นางเสือเผ็ด
ไอ้ลักโทรศัพท์ไปไอ้ว่าหัน
ฮะ
โตสิโดนแน่ไอ้ว่าหัน
ไม่มี
มานี่โดนแท้ๆแน่ไอ้ว่านะ
โอ้ยใครมากล้าโทรมาผม
งานก็บ่เฮ็ดเสือก็ขาด มันมีพิรุธนะ
เอานอนแล้วนอนที่เตียงตะปูมันเกาะ
นอนตะปูของเป็นนอนที่ไหน
<laughs> หาลีนอนสมองแหละ
เรื่องเอาเลยงานเฮ็ดเสือขาด
เหนื่อยนะกว่าจะถึง8 นาทีนะ
เดี๋ยว
นั่งลุ้นยืนลุ้นอยู่
รถตรงนี้แหละ มี
ของใครอ่ะ
นี่ก็โอ้โห
ของลุงเหรอ
ไม่ต่อ
เอามาอีกสองอันจิโก เล็กอะ เล็กแท่งอะอีกสองอันเร็วเร็วสิ
มันยังไม่ครบ8อ่ะ
โอ้เลย
ไปดิ
ได้อยู่บ่
เมื่อย ครบแปดถ้าเห็นหน้าโทรแปดตายไปบัว โอเคครับผมโอเคสวัสดีครับ
เอาละ วางแล้ว